ตาชั้นเดียวไม่สดใส เปลี่ยนตาใหม่เป็นโอปป้า เสริมจมูกกับหมอเฟย ทำตากับหมอเฟย เยี่ยม สวัสดีครับ ชื่อธนากรเลิศวิริยธรรมนะครับ ชื่อเล่นชื่อซันเดย์ครับ ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปีครับ ประกอบอาชีพนักแสดงอิสระ แล้วก็อาศิลปินครับผม วันนี้มาอัปเดตหน้าครับ หลังจากทำหน้าไป แปด เดือนครับผม
ทำอะไรไปบ้างเอ่ย
ก็ซันได้ทำจมูกไปครับ แล้วก็ตาไปครับผม ตอนก่อนทำนี่ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากเลยครับ รู้สึกว่าเราจะแบบว่า เอ้ย เราจะเป็นยังไงบ้าง เราจะออกมาดีไหม แต่พอเราได้ทำปุ๊บ คุณหมอก็มีการแบบเปิดเพลงให้เราผ่อนคลาย แล้วก็พูดคุยกับเราตลอดเวลาระหว่างการทำเลยครับ หลังจากทำออกมาคุณหมอก็ดูแลเราดีมากเลยครับ รู้สึกว่าเรามีความมั่นใจขึ้นในการถ่ายรูปครับ แบบว่า เออ หน้าเราแบบว่าได้เพิ่มอีกหลายองศาเลย แล้วก็แบบว่าเวลาไปไหนเองก็แบบว่า เออ คนชมว่าน่ารักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณหมอทำตามแบบว่าธรรมชาติมาก แบบว่าสวยมากเลยครับ ใช่ ก็ฝากถึงคนที่ไม่เคยทำศัลยกรรมนะครับ ก็การทำศัลยกรรมก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ มันยังช่วยแบบว่าเสริมสร้างบุคลิก เสริมสร้างอะไรอย่างเงี้ยในรูปแบบภายนอกให้คนอื่นเห็นให้มันดูดีขึ้นได้ครับ ใช่ ครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาปรึกษาคุณหมอนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามพี่ๆแอดมินนะครับว่าเราอยากทำอะไรมั่งก็ช่องทางการติดตามตรงนี้เลยครับ แล้วก็ใครที่อยากมาพบกับคุณหมอตัวเป็นๆหรือว่าอยากมาสอบถามพี่ๆพยาบาลตัวเป็นๆนะครับ ก็ที่รัชดาซอยยี่สิบสองเลยครับ Cosmetica Clinic นะครับผม